สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ NAE THACHAKORN คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีซ่อนไอคอน WiFi บนแถบสถานะมือถือ Android นะฮะ แถบสถานะก็อยู่ด้านบนนะครับนะฮะก็คือแถบการแจ้งเตือนด้านบนนะครับผมจะทำการซ่อนไอคอน WiFi นะครับนะฮะจะเห็นอันเล็กๆนะครับผมจะเป็นไอคอน WiFi ผมจะทำการซ่อนแต่ว่าการใช้อินเทอร์เน็ตยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผมเพียงแต่ซ่อนเจ้าไอคอน WiFi เท่านั้นสำหรับวิธีการทำก็เข้าไปที่ Play Store ได้เลยครับ หลังจากนั้นแตะที่ช่องค้นหาพิมพ์คำว่า Activity Launcher A C T I V I T Y เว้นวรรค L A U N C H E R หลังจากนั้นก็กดค้นหา นี่ครับตัวแอปจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแตะเพื่อขยาย นี่ครับผม ทำการติดตั้ง ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จเปิดใช้งาน ตอบตกลง นะฮะด้านล่างเลย แล้วรอสักครู่ครับกำลังทำการโหลดอยู่นะครับ โอเคหลังจากทำการ ดาวน์โหลดเสร็จนะครับก็จะมาถึงหน้านี้นั่นเองนะครับ Activity Launcher นั่นเองนะครับตรงนี้ นะฮะ คราวนี้ให้ทำการปัดขึ้นครับ ปัดขึ้นไปเรื่อยๆปัดขึ้นจนกว่าจะมาเจอนี่ครับ ส่วนติดต่อผู้ใช้ของระบบ นี่ครับตรงส่วนติดต่อผู้ใช้ของระบบตรงนี้นะฮะ เราก็แตะเข้าไป หลังจากนั้นก็ปัดขึ้นอีกครับ ปัดขึ้นไปเรื่อยๆแล้วมาอยู่ตรงนี้ครับ โหมดสาธิต UI ของระบบ นี่ครับโหมดสาธิต UI ของระบบเราก็แตะเข้าไป แล้วก็แตะไปที่แถบสถานะ นี่ตรงนี้เลย ปึ๊บ หลังจากนั้นมันจะเด้งมาหน้านี้นะครับนะฮะ ตัวรับสัญญาณ UI ของระบบนะครับ ให้คุณผู้ชม ดูในส่วนของ WiFi ครับนี่ฮะตอนนี้มันเปิดอยู่เห็นไหมฮะ WiFi เปิดอยู่นะครับก็คือสัญลักษณ์ไอคอน WiFi เนี่ยเปิดอยู่ เราอยากจะทำการปิดหรือซ่อนไอคอน WiFi แล้วก็ ตอนนี้เปิดอยู่แล้วก็ปิดนะฮะ WiFi เนี่ย ปิดเลย แค่นี้ครับ ไอคอน WiFi ก็จะหายไปแล้วเห็นไหมครับ ในส่วนของอินเทอร์เน็ตเราสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ตามปกตินะครับเราเพียงแค่ซ่อนไอคอน WiFi เท่านั้นนะครับสำหรับอินเทอร์เน็ตเราสามารถใช้งานได้ตามปกตินั่นเอง ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวกดปุ่ม Home ออกไปก่อน นี่ครับในส่วนของไอคอน WiFi ก็จะไม่มีแล้วนะครับ เพราะเราซ่อนไปแล้วนั่นเอง ถ้าอยากให้ไอคอน WiFi นะครับกลับมาเหมือนเดิมก็เข้าไปที่แอปที่เราโหลดมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือ Activity Launcher นะครับ แล้วก็เลื่อนหาแอปที่เราโหลดดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือนี่ครับ Activity Launcher เราก็แตะเข้าไป แล้วก็วิธีการเข้าก็เหมือนเดิมเมื่อสักครู่นี้ครับนะฮะ เมื่อมาเจอโหมดสาธิต UI ของระบบเราก็แตะเข้าไป เหมือนเดิมครับ เข้าไปที่แถบสถานะนะครับถ้าเหมือนแค่ตอนแรกครับ แล้วเราก็มาเปิดใช้ในส่วนของ WiFi นะครับนี่ฮะ เมื่อสักครู่นี้เราปิดไหมเราปิดแล้วใช่ไหมครับ เราก็เปิดเหมือนเดิมเลย ปึ๊บแค่นี้ครับ ไอคอน WiFi ก็กลับมาแสดงตามปกติแล้วสำหรับไอคอน WiFi นะครับคุณผู้ชม ก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม โอเคนะครับ อันนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วสำหรับไอคอน WiFi เนาะและนี่ก็คือวิธีการซ่อนไอคอน WiFi บนแถบสถานะมือถือ Android ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ